สาม กฎการเงินที่คุณต้องรู้ การที่คุณจะรวยได้นั้น นอกจากคุณจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เก็บเงินให้ได้และใช้เงินให้เป็นแล้ว คุณจะต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างที่มีผลต่อการได้เงินมาของคุณในขณะที่คุณกำลังสร้างชีวิต ข้อที่หนึ่ง การที่คุณจะสร้างเงินได้นั้น คุณต้องมีทักษะในการหาเงินอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น การขาย คุณต้องรู้จักสินค้าของตัวเอง รู้ข้อดี ข้อเสีย รู้กลุ่มเป้าหมาย และรู้ว่ามันเหมาะกับใคร มีทักษะในการวางแผนและประชาสัมพันธ์ การเข้าถึงกลุ่มลูกค้า ทำอย่างไรจะขายได้ เหล่านี้เป็นทักษะที่คุณจะต้องเรียนรู้ และนำมาใช้ในการหาเงิน และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำคัญมาก นั่นก็คือ mindset หรือความคิด ความคิด ความเชื่อของคุณเกี่ยวกับการเงินสำคัญมาก ถ้าคุณคิดว่าธุรกิจคุณจะไปรอด มีลูกค้าเข้ามาตลอด คุณคือคนขายดี ใครขายไม่ได้ แต่คุณขายได้ ง่ายๆคือ คุณต้องมีความคิดบวก ถ้าไม่มีสิ่งนี้ในชีวิต บอกเลยว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็ไปไม่รอด เปรียบเทียบง่ายๆเลย ทักษะที่คุณมีก็เหมือนปลาที่คุณจะเอาไปปล่อยลงน้ำ และ mindset ของคุณก็คือน้ำ หรือความคิดของคุณนั่นแหละ ถ้าน้ำคุณเน่าเสีย คุณมีปลากี่ตัว จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ถ้าคุณปล่อยมันลงไปในน้ำเสีย หรือคุณมีแต่ความคิดลบๆ คิดถึงแต่ความเป็นไปไม่ได้ ใครจะมาซื้อของฉัน ฉันจะขายให้ใคร ถ้าขาดทุน ชีวิตฉันจะเป็นยังไง ความคิดลบพวกนี้แหละ คือน้ำเสียที่จะทำให้ปลาของคุณตาย ธุรกิจคุณจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าคุณทำภายใต้ความเชื่อที่ผิด ไม่มั่นใจ กลัว สงสัย วิตกกังวล รับรองไม่นาน คุณก็เกมแน่นอน แต่ถ้าความคิดคุณดี ก็เหมือนคุณปล่อยปลาลงไปในน้ำที่ใสสะอาด อุดมสมบูรณ์ แม้ปลาจะตัวเล็ก หรือธุรกิจคุณจะเล็กๆ มันก็สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ดี นี่แหละคือความสำคัญของความคิดและความเชื่อที่คุณมีต่อชีวิต ข้อที่สอง การคบคนหรือ connection ของคุณ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์หรือดิ่งลงเหว อยู่ที่คนที่คุณคบด้วย ระหว่างที่คุณสร้างตัว คุณต้องอยู่ในกลุ่มคนหรือสิ่งแวดล้อมที่ใช่ ถ้ารอบๆตัวคุณไม่มี คุณก็ต้องหาและเลือกคนที่คุณจะคบ หาไอดอลของตัวเองให้เจอ อยากสำเร็จ อยากมีชีวิตเหมือนใคร ให้คบกับคนคนนั้น หรือคนที่มีนิสัยใกล้เคียง คุณอาจจะมีคำถามว่า ฉันจะไปคบกับโทนี่ โรบินได้ยังไง ฉันจะไปคบกับคุณตันได้ยังไง หรือฉันจะไปคบกับอาจารย์บัณฑิตได้อย่างไร ในเมื่อสังคมของฉันก็มีอยู่แค่นี้ เอาง่ายๆเลยค่ะ คุณมีไอดอลเป็นใคร ให้คุณไปศึกษาชีวิตของเขา เดินตามรอยของเขา อ่านหนังสือที่เขาเขียน เสพทุกอย่างที่เป็นชีวิตของเขา คลุกคลีอยู่กับความเป็นอยู่ และความรู้ที่เขาส่งต่อ หรือถ่ายทอดออกมา อยู่กับคนคนนั้น อยู่ตรงนั้น ค่อยๆซึมซับ ซึ่งมันง่ายมากที่จะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จแบบเขา แค่คุณทำตาม เพราะคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก แค่นี้ก็ทำให้คุณสามารถคบค้ากับเขาได้แล้ว ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปอยู่ใกล้ๆเขา เราแค่เลียนแบบชีวิตของเขา เท่าที่เราทำได้ คลุกคลีกับเขาให้มากที่สุด เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ ให้คุณไปหาไอดอล หรือต้นแบบชีวิตของคนที่คุณอยากจะเป็น แล้วรีบคบค้ากับเขาให้เร็วที่สุด แล้วชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยน คบกับคนแบบไหน คุณจะเป็นแบบนั้น อยากมีเงิน ให้คบกับคนที่รวยกว่า อยากมีความรู้ ให้คบกับคนที่เก่งและฉลาด อย่าลืมว่าชีวิตของเรา เราเลือกได้ ใครที่ไม่ใช่ให้คุณถอยออกมา และข้อสุดท้าย ข้อที่สาม นิสัยที่คุณมี และคำพูดที่คุณใช้กับตัวเอง ถ้ามันไม่ทำให้คุณเข้าใกล้ความรวย หรือความมั่งคั่ง ให้คุณเปลี่ยน นิสัยของคนเราเปลี่ยนได้ แค่เราตั้งใจ ถ้าคุณอยากรวย คุณจะต้องกล้า ความกล้าเท่ากับความรวย ความกล้าเท่ากับความมั่งคั่ง กล้าอะไรบ้าง กล้าตัดสินใจว่าฉันจะมีชีวิตแบบคนรวย เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราดีพอ มีพลังมากพอ สวยหล่อพอ ที่จะทำอะไรก็ได้ อยากทำออนไลน์ คุณต้องกล้าออกกล้อง เสนอตัวเองให้โลกรับรู้ เลิกพูดคำว่า ฉันทำไม่ได้ ห้ามถามคำถามกับตัวเองว่าทำไม คุณต้องถามว่าทำอย่างไร เคลียร์วิธีพูดกับตัวเอง เวลาเกิดปัญหา อย่าถามหาสาเหตุ แต่จงหาวิธีแก้ไข ระวังคำพูดที่พูดกับตัวเอง เพราะคำพูดของคุณมันจะสร้างอนาคตให้คุณ และจิตใต้สำนึกของเราจะรับทุกคำสั่งที่คุณพูดออกมา ฉะนั้นห้ามว่าตัวเองหรือโทษตัวเองเด็ดขาด และคำพูดที่คุณควรพูดกับตัวเองบ่อยๆคือ ฉันเก่ง ฉันฉลาด ฉันคือคนรวย ฉันคืออัจฉริยะ ฉันคือคนสำเร็จ ชีวิตฉันดีดี อย่าลืมว่าคำพูดคือพลังงาน เมื่อคุณเปลี่ยนคำพูด พลังงานคุณจะเปลี่ยน แล้วโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม และนี่คือกฎสามข้อที่คุณควรเอาไปใช้ ถ้าคุณอยากให้เงินวิ่งเข้าหา อยากรวยขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องไปวิ่งเรียนทักษะอะไรมากมาย แค่คุณเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ให้อยู่ในพลังงานบวก คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ